สวัสดีค่ะ วันนี้ยายสอนปล่อยงัวมาผูกเด้อพี่น้อง แล้วจะแวะไปดู หน่อไม้ด้วยนะคะ เดินมาแล้ววัวน้อยวัวใหญ่ยายสอน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้า ดูตอนนี้สองโมงเช้านะคะ ผูกงัวกับมาแล้วจะเถื่อดอกพี่น้องจ้าว่าสิไปเอาหน่อไม้กระเด็นนั่น ยังไม่เสร็จเลย อืมเห็นบ่พี่น้อง สวัสดีค่ะได้ยินแต่เสียงยายสอนแจ้วแจ้ว <laughs> พี่น้องยายสอนว่าสิไปเบิ่งหน่อไม้แล้วก็สิไปเบิ่งแหนงมันนะพี่น้อง มันก็พอได้ต้มได้แกงอยู่พี่น้องจ้า แล้วก็สิแวะเบิ่งไข่มดแดงนำเอางัวมาผูกนำจ้านี่ เห็นยายกรบ่น่ะยายกรผูกงัวอยู่นะ <laughs> ไปพี่น้องถ้าไปลุยเบิ่ง แหนงหน่อไม้เนาะจ้าเนาะช่วงนี้มันฝนบ่ตกจ้า ถ้าไปเบิ่งแหนงหน่อไม้ก่อน ยายสอนว่าสิขายงัวน่ะนั่นต้นนั้นน่ะพี่น้องนั่น กำลังกินอยู่นั่นน่ะ มันเป็นหมันยายสอนเลยอยากขาย มาแล้วจ้ามาถึงต้นไผ่แล้วจ้า นี่ เก็บเอาแหนงมันพี่น้องแหนงน้อยๆนี่ๆมัน
ไปงาน
เออกูถามเพิ่นแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย หักบ่ได้ดอก โอ้ย แล้วก้อนหักเอา กลมบ่ได้
เด้นะพี่ เมื่อไผยายบ้านนี่บ่
บ่
เงินตะถวม มันพออีร่วมบ่
พี่ พี่น้องบักไอ้ไอ้ดิดเนี่ยพี่น้องดิดเนี่ย
น้องดีใส่ น้องดีใส่
มันว่าบ่ลิ้นสิมาหาไปทางใดบ่ฮู้
บ่ผัวอีพ่ออีหนิง ว่านี่บ้านเฮานี่ไผใต้
ยายวันนี้
นี่กูจะว่าเอาบ่
เอา
เอาไว้
เอาแหนงไงแหนง
ยังไงบ่
เอออันแหนงไง ซับตื่นๆก็ได้ดอกเว้ย
แข็งเนาะ
อืม นี่แหนงมัน
นี่ยังไงก็มี
นี่เขาเขาเห็นเขาหากระแหนงสีพี่น้องนี่ โอ้ยปุ่น <laughs> กระเด็นไปแล้วหลุดมือนี่กำลังขึ้นเต็มอยู่พี่น้องโอ้ยมดแดงกัด โอ้ย โอ้ย
อืมอืมอืม
อืมหักมา
แม่ แม่บักนาย
นั่นนั่นในตีน
อยู่แม่บักนาย
ไปอย่าง
ตายมันก็เลยไปกับหัวลิน
อืม เออ <laughs> มาพี่น้อง มาช่วยกันเด้อ
สั่นอยู่เนาะ
มันจะออกแหนงจังสี่ล่ะพี่น้องเด้อ เออนั่นหักเอาไปหยังมันจังง่าย เสียงดีลีไม่อีกแล้วเด้อโอ้ยบ้านคอยนี่เนาะ
บ้านคอย
ต่อแถวไว้อยู่พี่น้องเอ้ย ต่อแถวต่อแนวไว้อยู่ <laughs> โอ้ย ทั้งนั้นที่ขึ้นแหนงไว้อันยาอยู่แต่ว่ามันเป็นแหนงไงเนาะ ตัวนี้จงไว้บ่ นี่ตัวนี้นี่เอาไว้ให้มันใหญ่บ่
หักเอา เฮ็ดได้หักเอา
เอาไปต้มแก้วน้ำพริกกะปิก็พอดีเลยเนาะ ยืนบอกกระโดดจ้าพี่น้องว่าเรื่องว่า
บ้านเขา
บ่กล้า
แห้ง
อืม มันบ่กล้าดอก
ก็บอกก้าววงเวงมึงก็ยังว่า เดี๋ยวมันก็มาอีก
ผมเองก็ถูกโพด <laughs> หาอยู่หากินเนาะพี่น้อง อู้ต้นบักนาวจะได้ขึ้นปล่อยให้ตายเบิดเลย ฮะ
คือพดน้ำอยู่ตัว
ทายย้อนแสงกระสางเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
นี่ก่อนเก็บใส่ถุง ใส่ถุงยางไม่ได้เอากระตามาพี่น้องวันนี้ โอ้ย นี่ หักบ่ขาดพี่น้องหักบ่ขาด อีกอาทิตย์หนึ่งจะไปดูเห็ดว่ามันออกไหม
เดี๋ยวดูวันเสาร์ขนาดนี้ที่ตรงวันเสาร์
บอกอันท่านนี่
มีวันศุกร์อื่นวันเสาร์ แล้วมีน้ำพันพันมีน้ำพันพัน
หลายหลายเติบแล้วพี่น้อง หลายเติบแล้ว ถ้าเอาหรอบอกยายกรโอ้ก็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 ยังเราส้นหัวยายษร
ไม่ใช่
จบอยู่มองก้าหน่อใหม่เด้อจ้ะ เดี๋ยวจะต่อทำคลิป แหย่ไข่มดแดงเนาะแต่ยายษรเจ็บสิไปลงหัวขวจะได้ดอกแง่ไข่มดแดงก็แง่ดูแหละแม่พี่น้อง ไปพี่น้อง
พาพี่น้องเลาะเบิ่งมดแดง
เนาะ
ว่าจังสิ
<laughs>
เลาะเบิ่งจักสิได้หรือบ่ได้
บ๊ายบายเด้อค่ะสุขุสุขคนสมองสบอนเด้อจ้า
ว่าตัว
บ๊ายบายยายกร
ว่าจังซี่ตัวบ๊ายบาย